วันนี้ผมจะพาไป ชมทางด่วนพิเศษสาย เอ็ม แปดสิบเอ็ด บางใหญ่กาญจนบุรี ทางเส้นนี้เปิดให้ทดลองวิ่งมาระยะหนึ่งแล้ว โดยจะเปิดตั้งแต่วันศุกร์บ่ายสามโมง และ ปิดอีกทีก็คือวันจันทร์ เก้าโมงเช้า วันนี้มาจากทางด้านสุพรรณบุรี ตรงนี้เป็นเป็นต้นทางของถนนครับ ขึ้นออกได้ทุกทิศ มาจากทางสุพรรณบุรีเนี่ยพอผ่านเซ็นทรัลเวสเกตมาก็จะเป็นแยกที่จะไปถนน งามวงวานที่แยกแคราย ด้านนี้ก็จะมีทางขึ้นครับ
ชิดซ้ายเพื่อตัดเข้าทางหลวงพิเศษหมายเลขแปดหนึ่งบางใหญ่กาญจนบุรี
นี่ครับชิดซ้ายขึ้นทางด่วนพิเศษเลยครับ ช่วงนี้เปิดให้ทดลองวิ่ง ในด่านจริงครับเพราะคือเปิดให้ขึ้นลงได้ทุกด่าน ยกเว้นด่านศีรษะทองด่านเดียว ซึ่งตอนแรกที่ให้ทดลองวิ่งนี่จะให้ขึ้น ลงเฉพาะบางใหญ่แล้วก็ไปสุดที่เมืองนครปฐม และเมืองกาญจนบุรีแค่ขึ้นลงได้แค่สามจุด อันนี้เปิดครบทุกด่านครับให้ทดลองวิ่งจริง ทางนี้ก็ ตอนนี้กำกำกัดความเร็วไว้ที่แปดสิบนะฮะ ก็ วิ่งตรงๆยาวไปเลยครับ ตอนนี้เราวิ่งมาประมาณยี่สิบนาที อ้อไม่ใช่ครับนี้เราวิ่งมาประมาณสิบนาที ใช้ความเร็วอยู่ที่เก้าสิบ กำลังจะเข้าเขตด่านเก็บเงิน ขาเข้าออก ของด่าน นี่เราวิ่งมาประมาณสิบนาทีครับ ก็จะพบกับ จุดพักรถของกรมทางหลวง แต่ว่ายังไม่ได้สร้างนะครับนี่ครับ กำลังสร้างอยู่ นี่ครับจุดต่อไปก็จะเป็นทางขึ้นลงแรก ด่าน นครชัยศรี ใช้เวลาจากทางขึ้นบางใหญ่มา สิบห้านาทีครับ ก็จะถึงทางขึ้นลงด่านนครชัยศรี แต่เราก็จะตรงต่อไปฮะ ผ่านด่านนั้นต่อไปช่วงนี้จะมีทางแยก ที่กำลังสร้างไป ออกธนบุรีปากท่อครับเพชรบุรีชะอำ ในอนาคต ถ้าทางด้านนู้นสร้างเสร็จก็คงจะเปิดให้ออกไป ก็จะเร็วขึ้นไม่ต้องวิ่งไปพระรามสอง เหมือนกับปัจจุบัน เนี่ย จะเป็นทางตัดตรงไปออกที่ถนนธนบุรีปากท่อ เพื่อจะออกไปที่ เพชรบุรีทางใต้ได้เลย รอครับตรงนี้รอ ขับมายี่สิบนาที ก็จะเจอ ด่านออกถนนดอนตูม เขตจังหวัดนครปฐมครับ ครับทางออกที่สี่ครับ ออกดอนตูม จังหวัดนครปฐม ขับมาได้ระยะเวลา ประมาณ สามสิบนาที ก็จะถึงทางออก เข้าสู่จังหวัดนครปฐม ทางด่านกำแพงแสนครับ เดิมทีตอนช่วงทดลองทดลองเปิดขับในช่วงแรก ที่เปิดให้ทดลองใช้ก็จะต้องลงด่านนี้เป็นทางสิ้นสุดทางครับ ด่านนครปฐมกำแพงแสน จะลงไปตรงช่วงถนน มาลัยแมน เพื่อจะขับเข้าไปในตัวเมืองนครปฐม ใช้ระยะเวลาจากหน้าด่าน บางใหญ่มาถึงตรงนี้คือสามสิบนาทีครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อครับ เพื่อจะไปเมืองกาญจนบุรี ช่วงนี้ จะมีจุดพักรถหลังให้ทดลองให้สำหรับคนที่ฉุกเฉิน นี่ครับ มีห้องน้ำให้ใช้ช่วงห้องน้ำชั่วคราว พ้นด่านนครปฐมมาสักระยะหนึ่งช่วงกิโลเมตรที่ห้าสิบสอง ถนนก็จะแคบลงครับเหลือแค่สองเลน ช่วงนี้กำลัง ยังมีการ เดินไฟฟ้าทำระบบไฟฟ้าอยู่ งานยังไม่เสร็จดีครับตรงนี้ ทางออกต่อไปครับบ้านโป่งกำแพงแสน เป็นทางออกที่หก ข้อควรระวังนะครับ ทางออกนี้จะมีกล้องจับความเร็ว นี่ครับแสงแวบๆ นี่เลยครับจับความเร็วครับกล้องอยู่นี่เลย ไปต่อครับพอพ้นทางลงบ้านโป่งมา สักระยะหนึ่งก็จะมีจุดพักรถ สำหรับชั่วคราวสำหรับคนที่จำเป็นต้องต้อง พักนะอันนี้ครับ ยังเป็นแบบห้องน้ำชั่วคราวอยู่ ตลอดสายตอนนี้ไม่มีการเติมน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมันไม่มี ก่อนขึ้นลาควรจะตรวจสอบน้ำมันให้เรียบร้อยก่อนครับ นี่ครับจุดพักรถชั่วคราว ครับนี่ทางออกที่เจ็ด ด่านพระแท่นดงรังท่ามะกา ครับ ตรงนี้ก็มีกล้องความเร็วเหมือนกันนะครับอยู่ข้างบนครับ เส้นนี้กล้องตรวจจับความเร็วจะอยู่ตามสะพานลอยครับ เท่าที่สังเกตอยู่ จะมีอยู่ประมาณสองจุด หรือสามจุดนี่แหละครับ เราใกล้จะถึงสิ้นสุดทางแล้ว เราขับมาประมาณหนึ่งชั่วโมงพอดีครับ ก็จะถึงสิ้นจุดสิ้นสุดทางของเมืองกาญจนบุรี ระยะทางประมาณ เก้าสิบสี่กิโล ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง เป็นสิ้นสุดทางถึงด่านกาญจนบุรี หลังจากออกจากด่านกาญจนบุรีแล้วก็จะ ต้องขับเข้าเมืองอีก หลังจากออกจากด่านมาแล้วก็จะต้องขับเข้าเมืองระยะทางอีกประมาณ แปด กิโลจะถึงตัวเมืองกาญจนบุรี นะฮะ ส่วนระยะเวลา แปด กิโลก็นี้ก็ขึ้นอยู่กับ การจราจรครับ โอเคนะครับ ฝากเส้นทางกรุงเทพกาญจนบุรีสาย เอ็ม แปดสิบเอ็ด ไว้ที่นี่ครับ